เพื่อนๆครับ ชื่อแอปว่า QUARTR นี่นะ เออ ไปหาดาวน์โหลดได้เลย Q U A R T R นะครับ ดาวน์โหลดได้ แล้วเดี๋ยวผมจะเข้าในแอปให้ดูนะ บอกก่อนว่าแอปนี้ไว้ทำอะไรนะครับ แอปนี้อย่างแรกนะครับ ไว้เช็คไตรมาสว่าไตรมาสเราชนะหรือเปล่า ไตรมาสเราสามารถทำได้ดีมากน้อยแค่ไหน แล้วก็สามารถเช็คก่อนไตรมาสได้ด้วยว่าก่อนที่ไตรมาสจะประกาศเนี่ยเขามีการ estimate หรือว่าคาดการณ์จาก Wall Street เนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับทำให้เราเกิดการที่จะวิเคราะห์ ถ้าเราจะเข้าลงทุนเนี่ยเราจะเข้าหลังหรือว่าจะเข้าก่อนดีอะไรประมาณนี้ครับ ก็จะมีบอกวันเกี่ยวกับไตรมาสพวกนี้นะฮะในเรื่องของหุ้นรายตัวเนี่ยชอบตรงที่ว่าสามารถดู Presentation ได้ด้วย Presentation ของไตรมาสเนี่ยแหละครับ ซึ่งจริงๆ มันก็ฟรีนะครับ หลังจากไตรมาสออกแล้วครับ เราต้องไปต้นทางเว็บของเขานะครับสำหรับมุม Investor เขาก็จะมีให้นะครับสำหรับ Presentation แต่สำหรับคนที่หุ้นเยอะๆ แบบผมอย่างเงี้ยขี้เกียจไปนั่งตามทีละเว็บนะครับ ก็เข้า Seeking Alpha นะครับเขาก็จะมีให้เหมือนกัน แต่ค่อนข้างที่จะ delay แล้วก็เสียเงินนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยเท่าที่เล่นมามันก็ดูได้นะครับ ดูได้ฟรีๆเลย ผมจะ present ก่อนว่ามันมีอะไรบ้างให้เพื่อนๆเห็นภาพนะครับ แล้วก็มาดูว่าเราจะใช้ประโยชน์กับมันอย่างไรได้บ้างนะครับ ดาวน์โหลดขึ้นมานะครับ เพื่อนๆก็จะเจอกับหน้าจอแบบนี้แหละครับ แต่อาจจะแบบโล่งๆกว่านี้นะครับ เพราะว่าผมมีการ favorite ไว้เยอะพอสมควรนะฮะ อย่างแรกเลยครับ ซ้ายล่างมันจะมี Home มี Explorer นะครับ แล้วก็มี Profile นะครับ เราไปที่ตรงกลางนะ Explorer พิมพ์เลยครับ ผมเอาหุ้นอะไรเดียเอออุ้ยทำไมเสียงดังจัง Cetus แล้วกัน อ่านี่ครับ พอ search มาปุ๊บ กดเข้าไปเลยครับ ขวาบนสุด follow กดไปเลยปุ๊บ กดไปปุ๊บ เดี๋ยวมันก็จะเข้ามาตรงหน้า home เรา ตรงนี้นะครับเนี่ยเห็น Cetus ขึ้นมาแล้ว ถ้ามันมีกิจกรรมหรือ Activity หรือว่างานอะไรเกี่ยวกับ Cetus เนี่ยมันก็จะขึ้นบนหน้าจอหน้าแรกตรงนี้เลยนะครับอ่าอย่างแรกก่อนเลยครับ หน้าจอ Homes นะฮะ ถัดลงมา Live Event นี่คือถ้าสมมติว่าเรามีหุ้นไหนที่กำลังจะเกิด Activity นะ เกิดการเปิดตัวสินค้า เกิดการประชุม เกิดไตรมาสพวกนี้ก็จะขึ้นมาตรง Live Event ตรงนี้เลยครับ ถ้าไม่มีมันก็จะขึ้นว่า none of your companies are live right now คือไม่มีงานให้ต้องติดตาม ส่วน what's new ตรงนี้ก็คือเพิ่งผ่านมา เพื่อนๆจะเห็น see all earlier events ตรงนี้นะครับ ถ้ากดเข้าไปอ่าเนี่ยมันจะเป็นงานที่ผ่านมาแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นวันนะครับ ยี่สิบแปด มีนา ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหกนะไล่ลงไปเลยครับ สามารถติดตามได้ continue listening มันสามารถที่จะฟังได้ด้วยครับ ฟังเกี่ยวกับไตรมาสเกี่ยวกับงานที่เขาไปออกอีเวนต์อ่ะ
Before we begin, I'd like to remind everyone that during the course
โอ้ยโทษที ครับโทษที อ่าประมาณนี้นะฮะ สามารถฟังได้แต่ว่ามันเป็นภาษาอังกฤษครับเพื่อนๆ ถ้ามันเป็นไตรมาสก็จะออกมาในแนวของ earning call นะครับ อ่าเนี่ยเพื่อนๆดูข้างล่างนะครับที่ผมว่าเนี่ยสไลด์เนี่ยครับ synopsis นะครับ อ่าเนี่ยครับ เนี่ยจะมีพวก presentation แบบนี้ครับ ให้เราได้ดูฟรีๆเลย ไม่ต้องไปนั่งไล่ดูตามเว็บของเขาเนี่ยผมว่าสะดวกนะฮะ โอ้โห ซินนบดูครับ เพื่อนๆครับ นี่ เอาฮะ <laughs> ไหนๆก็มาแล้ว หุ้นนี้เนี่ยต้องเก็บเลยนะครับ ระยะยาวๆเนี่ยว่าไปได้เลย ไอ้นี่เท่าไหร่ สองพันยี่สิบสี่ ใช่ไหมครับ แล้วดู สองพันยี่สิบสาม ประมาณนี้นะ เติบโตเห็นไหมครับ จาก หก มา สิบ มา สิบเจ็ด โอ้โห present หุ้นกันเลยทีเดียวอ่าเนี่ยครับ เพื่อนๆสามารถดูได้ ถ้า Seeking Alpha ตรงนี้ต้องไปเสียเงินครับ สามารถดู Presentation ได้ฟรีๆ โอเค มาหน้า Home เมื่อกี้เราไป What's New แล้วนะครับ Continue Listening ไปแล้ว Recent Visit อันนี้ก็คือที่ผมเพิ่งเข้าไปดู เขาก็จะมีในส่วนของ Favorite ไว้ให้ดูนะครับ Upcoming Event ตรงนี้แหละที่สำคัญนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดู แต่ข้างล่างก็คือ you might also like มันมีหุ้นที่เรายังไม่ได้ following เขาอะอาจจะสนใจไหมว่าจะทำ favorite ไว้ติดตามอะไรประมาณนี้ครับระบบเขาจะแนะนำให้เรานะครับ upcoming events ตรงนี้สำคัญที่สุดเลยครับสำหรับแอปนี้นะผมว่ากดเข้าไปเลยครับข้างล่าง see all upcoming events นะครับเปิดเข้าไปเนี่ยตั้งแต่วันที่ สี่ เลยครับ พวกนี้ไม่ใช่แค่ไตรมาสอย่างเดียวนะครับ เพื่อนๆดู Home Depot นะครับ วันที่ สี่ เมษายน เจ พี Morgan ครั้งที่ สิบนะ Annual Retail พวกนี้คือเป็นงานด้วยนะครับ เข้าไปในงานกดเข้าไปในงานปุ๊บจะมีบอกรายละเอียดสักเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าเราเข้าหน้านี้ซ้ำหลังจากวันงานนั้นเนี่ยมันจะขึ้นโอ้โหเป็นตัวหนังสือเป็นแบบว่าการถอดความครับว่าทางผู้บริหารนะครับของทาง Home Depot หรือฝ่ายบริหารเนี่ยพูดว่ายังไงบ้าง ซึ่งถ้าผมมีเวลาเนี่ยผมก็ชอบอ่านเหมือนกันอะไรประมาณนี้เพราะว่ามันจะได้รู้ลึกรู้จริงนะครับรู้อย่างที่ข่าวเขาไม่เอามาบอกนะครับเราสามารถดูไตรมาสได้เลย วันที่ เก้า มาแล้วนะครับ เอ อี เอช อาร์ นะเพื่อนๆแล้วก็วันที่ สิบสอง นะครับ Louis Vuitton BlackRock เจ พี Morgan ข้างล่าง BlackRock เห็นไหมฮะ คิว วัน สองพันยี่สิบสี่ อันนี้คือหมายความว่าเป็นไตรมาสนะ แต่ถ้าเป็นชื่อยาวๆก็คืออาจจะเป็นชื่องานเฉพาะของเขานะครับ ให้เพื่อนๆดูอย่างน้อยเนี่ยไม่เกิน สอง สัปดาห์นะ เพราะผมเคยเจอว่าถ้าเกิน สาม สัปดาห์ สี่ สัปดาห์เดือนเศษๆเนี่ยมันอาจจะมีคลาดเคลื่อนได้ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะครับ บางทีตลาดเขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็เป็นไปได้นะ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เนี่ยค่อนข้างชัวร์นะครับ ฟัง Presentation ย้อนหลังจะมี transcript ให้อ่านค่อยๆ แปลได้ค่ะ เออเนี่ยคุณสาวิตรีขอบคุณมาก มีประโยชน์มากนะครับเพื่อนๆ สามารถที่จะรู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยมันเป็นยังไง นี่แหละผมชอบตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราถือหุ้นเยอะนะ เงินเราอยู่ในนั้นเยอะ เราจำเป็นจะต้องรู้แบบว่าให้มันลึกหน่อยครับเพื่อนๆ จะได้รู้ว่าตัวเองเก็บหุ้นอะไรอยู่แล้วก็ทิศทางเขากำลังไปแบบไหนกันแน่ครับเนี่ยอย่างใครเป็นผู้ถือหุ้น เอ อี เอช อาร์ ใช่ไหมครับ เห็นว่าโอ้ยช่วงนี้มันหุ้นตกหนักมากเลย เออจะเข้าไปฟังหน่อยไปค่อยๆแปลอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ สมควรนะครับ เราจะได้รู้ว่าเออมันไปในแนวโน้มทิศทางไหนบ้างนะครับ คลิกตรง เอ ซี แอล เอส นะครับ เอ ซี แอล เอส ปุ๊บขึ้นมา มันจะขึ้นมาเลยว่าไตรมาสที่แล้วเนี่ยชนะหรือแพ้นะครับ แล้วก็ estimate ก็คือช่องเนี่ยสองเก้าเก้า คือ estimate actual คือว่าที่ออกมาจริงๆนะครับ เราชนะประมาณ สาม มจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ชนะทั้งหมดเลยนะครับสำหรับ Axcelis แล้วก็มีในเรื่องของต่อไปด้วยว่าเขาคาดการณ์เท่าไหร่นะเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าคาดการณ์ว่าน่าจะลดลงก็แสดงว่าเฮ้ยหุ้นมันอาจจะลดลงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราอาจจะเฮ้ยรอช้อนหลังไตรมาสดีหรือเปล่า หรือว่าก่อนไตรมาสวัดดวงกันไป อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับแต่ตรงนี้มันช่วยให้เราสามารถดูภาพรวมได้นะครับว่าเราควรจะลงทุนหุ้นตัวนี้ก่อนหรือหลังไตรมาสนะในกรณีที่เราอยากจะเพิ่มสัดส่วนนะครับมันสามารถให้แบบว่าวิเคราะห์ได้ Key Slide อันนี้ก็เป็นของรอบที่แล้วกดเข้าไป มันให้ดูหมดเลยนะครับเนี่ยคือ Seeking Alpha เสียเงินน่ะแล้วก็ขี้เกียจไปนั่งตามมี เจ็ดสิบ ตัวมานั่งเข้าแต่ละเว็บไม่ไหวนะครับ อันนี้คือช่วยได้เยอะมาก ผมไม่รู้นะครับว่าเพื่อนๆจะชอบดูแบบนี้หรือเปล่า แต่สำหรับผมเนี่ยชอบดูอะไรแบบนี้นะครับ มันเป็นภาพติดตาได้ ก็เลยรู้ไงครับว่าเราเก็บหุ้นอะไรอยู่แล้วเขาทำได้ดีแค่ไหน ยิ่งมีหุ้นเยอะเนี่ย อันนี้โคตรสะดวกเลย เพื่อนๆไหนๆก็เข้า เอ ซี แอล เอส แล้วนะ ดูนะครับ สามารถเติบโตได้อยู่นะ สองพันยี่สิบห้า เรายังเติบโตได้อยู่นะครับ Gross Margin Total OPEX Operating Profit เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยดูได้หมดเลยครับ และอีกอย่างหนึ่งที่มันดีนะก่อนออกนี่ข้างล่างครับเพื่อนๆ ตรงนี้ชอบเหมือนกัน revenue by product line อ่ะทำอะไรบ้าง แบ่งตาม category customer เนี่ย อันนี้สำคัญเลยครับ เราจะได้รู้สักทีครับว่าหุ้นเราเนี่ยมียอดขายอยู่ในประเทศโซนไหน เยอะที่สุด อ่า ตรงนี้แหละ ชอบเหมือนกัน เนี่ยอย่าง เอ ซี แอล เอส เพื่อนๆเห็นไหมครับว่า Asia Pacific นะครับ เอ พี เอ ซี เนี่ยนะครับ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับว่าเอเชียครอบคลุมทุกอย่างมันมีจีนอยู่แล้ว นี่แหละเป็นเหตุผลว่าทำไม เอ ซี แอล เอส ถึงยังคงอยู่ภายใต้แรงกดดันนะครับอ่าอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เรารู้แล้วว่าเฮ้ยเราเห็นไตรมาสแล้วว่ามันน่าจะดีนะอืมคาดการณ์น่าจะดีแล้วก็เราเห็นแล้วว่าตรงนี้มันบวกได้เป็นหุ้นที่มีศักยภาพ แต่นี่เรามาเจอตรงนี้ว่าอ๋อเพราะว่าจีนมันยังไม่ฟื้น สามารถทำให้เราวิเคราะห์แบบภาพกว้างๆแบบโดยรวมได้ ตรงนี้ก็เป็นพวกบริษัทนี้ทำอะไรบ้าง แล้วก็ตรงที่เป็น คิว โฟร์ นะครับที่มันผ่านไปแล้วนะ ถ้ากดตรง play กดตรง play ปุ๊บ
Hey, just.
เนี่ย transcript มาหมดเลย กดเข้าไปตรง transcript ปุ๊บ ข้างบนก็คือ operator นะผู้สัมภาษณ์นะครับ ข้างล่างก็คือเริ่มมาแล้วครับ Executive Vice President นะครับ นี่ตรงนี้ก็ใครแบบว่าขยันขยันก็เอาไปแปลได้นะครับ หรือว่าเอาไปถามพวกแชทบอทก็จะได้รู้ว่าเออมันเป็นอะไรมายังไง แล้วก็ถ้าใครพอจะเก่งภาษาอังกฤษผมคิดว่าเรากวาดสายตาคร่าวๆเนี่ยเราพอสามารถที่จะรู้เรื่องได้บ้าง เนี่ยมีหมดเลยครับ ซี อี โอ ก็มานะครับคุณ Russell Lowe เนี่ยพูดว่าอะไรยังไงบ้าง อืมละเอียดครบเลยอะ่ะข้างล่างเนี่ย Presentation สไลด์แบบเต็มๆเลยครับ เพื่อนๆจะเห็นวันนะครับ February เจ็ด สองพันยี่สิบสี่ กด เรียบร้อยเต็มๆ อันนี้คือตัวอัปเดตเลยน่าประมาณนี้นะครับ เนี่ยมันสามารถมีหุ้นได้เยอะเลย ไม่มีจำกัดน่าเข้าไปได้เลยนะครับ United Health นะครับเรารอดูนะครับว่าหุ้นลงขนาดนี้เนี่ยไตรมาสจะชนะหรือเปล่า เพราะว่าเขาไม่เคยแพ้เลยนะ ยู เอ็น เอช เนี่ยเข้าไปดูเมื่อกี้เนี่ยถ้าไม่เจอนี่ก็กดตรงชื่อโลโก้เขานะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ไอ้ตรงที่ชนะทั้งบนทั้งล่างเนี่ยของ Seeking Alpha เราจะดูกัน สอง ตัวนะครับ ก็คือตัว Revenue เนี่ยนะครับกับกับ อี พี เอส นะยอดขายกับกำไรต่อหุ้นนะ ยู เอ็น เอช ก็ชนะไปได้นะครับ ครั้งหน้าเนี่ยไตรมาสที่จะถึงเนี่ยเมษานะครับวันที่ สิบหก ก็น่าจะชนะไปได้ครับ ตรง estimate เพื่อนๆเห็นใช่ไหมครับ เก้าสิบเก้า ตรง คิว วัน เนี่ยเป็นของปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วเราได้ประมาณสัก เก้าสิบเอ็ด นะครับ ก็คือ เก้าหมื่น ล้านนั่นเองครับ ปีนี้ของไตรมาสที่มันจะถึงนี้นะครับ เราคาดว่าเราจะได้ประมาณ เก้าจุดเก้า หมื่นล้านนะครับ เกือบไตรมาสละแสนล้านนะสำหรับ ยู เอ็น เอช ขึ้นมาประมาณ แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ดูซิว่าจะชนะหรือเปล่าน่ะเนี่ยเราสามารถทำคาดการณ์ได้ บางตัวไม่มีบอกว่า regional ที่ประเทศอะไรบ้างก็น่าจะเป็นไปได้ว่าสหรัฐ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลองไปเล่นได้ ถ้าสำหรับผมนะ ก็เรื่องทุกอย่างที่present มานะครับ มีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการเพิ่มสัดส่วนครับเพื่อนๆ ผมจะเป็นประเภทว่าเก็บหุ้นเยอะใช่ไหมครับ พอเก็บหุ้นเยอะเนี่ยบางทีมันไม่มีจังหวะลงทุนเลยครับ เพราะว่าหุ้นนั้นๆเนี่ยขึ้นมาสูงมากแล้วครับ จนที่ว่าไม่มีจังหวะเก็บอีกแล้วอ่าอย่างของ Home Depot ใช่ไหมครับ วันที่สี่เนี่ยผมก็ชอบใช้ไตรมาสแหละครับในการที่จะเข้าเพิ่มสัดส่วนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันก็ไม่โตเลยครับ มันจะไม่มีโอกาสเข้าแล้วก็เราอาจจะลืมหุ้นนั้นไปเลยก็ได้ ทั้งที่ว่าเอ้ยหุ้นมันกำลังอยู่ในแนวโน้มที่ดีนะครับ เพิ่มสัดส่วนมันไว้หน่อย อนาคตเก็บยาวมันก็จะคูณกับจำนวนหุ้นนะครับ ทีนี้ผมก็จะเข้ามาดูอีกทีว่าไตรมาสเนี่ยมันน่าจะดีหรือจะไม่ดี เช็ค Financial ได้อีก เช็ค Free Cash Flow เช็ค Income Statement เช็ค Multiples นะครับ แบบที่จารย์เชเขาชอบเช็ค คือหุ้นที่เราเก็บเนี่ยมันมีศักยภาพใช่ไหมครับ ถ้าแบบว่ากำลังจะประกาศแล้วเนี่ย จะขอแบบเข้าก่อนเพื่อเพิ่มสัดส่วนไปนะครับ โดยที่ว่าก็ไม่ได้แคร์นะว่าเข้าไปปุ๊บเนี่ยหุ้นมันจะขึ้นหรือจะลง point คือว่าอยากเพิ่มสัดส่วนเหมือนแบบว่าเอามา remind เราครับว่าเราควรจะเพิ่มสัดส่วนสักหน่อยไหมอะไรประมาณนี้ครับหลุยส์วิตตองก็ไม่ได้ลงมาตั้งนานแล้วครับเนี่ยเราก็อาจจะใช้ว่าเออก่อนไตรมาสสักอาทิตย์หนึ่งหรือใกล้ๆก่อนหน้าสักหนึ่งวันเนี่ยนะครับลงไปเพิ่มสัดส่วนไป หวังว่าจะได้ประโยชน์นะครับแอปนี้ฟรีนะครับ